สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอเต้ดัมซิ่งครับผม กลับมาขุดอยู่บ่อนี้อีกแล้วครับ ที่ขุดคู่กับแคทกลเงะพี่อ่างนะครับ งานแหมวอีกแล้วครับ โอ้ มีรถใครบ้างวิ่งเอาดินมาจากฝั่งนู้นด้วยครับ <coughs> อยู่กับหัวหน้าเลิมนะครับ โอ้โห ไปสายดิน แปด อี ครับ ฟีฟ่าครับ ตอนนี้พากันถอดกันฝุ่นหน้าออกกันหมดแล้วนะครับ รบกวนชาวบ้าน เราก็ถอดครับ แต่ข้างหลังก็ใส่ไว้นิดหน่อยครับ เพื่อว่าจะได้กันดินกันหินเศษหินไปกระเด็นโดนรถคนอื่นครับ สายร้อนครับ อันนี้รถใครเนาะมีเตะพามานะครับ น่าจะ <laughs> มีหลอนซับจางด้วยครับ โอ้เดี๋ยวเราพาไปนั่งรถสายหลอนนะครับ งานนี้เราเทอยู่สองทีมงานนะครับ ทีมงานพี่ตึงด้วยครับ แกโยนงานให้ผมนะครับ โยนงานโยนกันไปโยนกันมา ผมมีงาน ก็แบ่งแก แกมีงาน แกก็แบ่งผมนะครับ ตอนนี้ เขากำลัง ให้ผมหารถน้ำนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาน้ำมารดให้นะครับ ช่วงมาก็มากันติดๆนะครับ ช่วงไปก็ หายกันไปนานอยู่ครับ <coughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ มีเศษดินเศษหิน มาจากไหน ตรงนี้ไม่รู้รถใครเทไว้นะครับ ช่วงนี้ขนส่งสุรินทร์ ค่อนข้าง รุนแรงนะครับ เอาละครับ ขึ้นมาแล้วครับ สายร้อน บอกว่าผมต้องเอาดินให้หมดนะครับ แกจะทำนาแล้วครับ ผมที่เทไม่รู้จะพอหมดดินหรือเปล่านะครับ บ่อแข็งสบายสบายครับ โอ้ย
เออรถยี่ใบ
โอ้ย
เออ มันจะให้เออ ใส่นั้นนะ คนน้ำเล็ก
ไม่ เดี๋ยวพี่ให้หมีมา
นี่อยู่รถเบนซ์เหรอ
เอาเงิน พี่เอาเงินไว้ให้ บอกยาย ขอยายนี่ เอาเงินให้แกบอกว่าขอเปิดน้ำรถหน่อย
เนาะ
อืม
ให้ค่าน้ำ
ค่าน้ำ
เลยยืม เราตามตะตุ้ย
ดูนะครับ รถสายหลอน หายหมดแล้วครับ
เป่าคุณเนาะ
รถเขาซื้อ เอ้ย รถเขาทำมาให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ดู โอ้
นี่ ดำท็อป
โอ้ โอ้โห
อุดรอยรั่วครับ
แย่อยู่แบบนี้ โอ้
วิธีอุดรอยรั่วเนาะ หน้าใหญ่จัง มันใหญ่ จะพอรถได้ชุบไหมยัง
เราต้องรดน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็ต้องมีรดน้ำนะครับ พอดีว่าสูบผมที่ต้องใช้รดน้ำพอดีผมเอาไป รดอีกหน้างานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดินบ่อนั้นหมด ผมก็จะมารวมกันอยู่นี่นะครับ อีกสักประมาณสองวัน น่าจะหมด งานในเมืองนี่ค่อนข้างวิ่งไกลนะครับ บางบ่อเขาจะเสร็จอย่างตาม
ยังครับ
แต่รถเยอะงี้บ่
ครับ เหลือเก้าคันนะตอนเนี้ย ปากบ่อ
เก่งก็ไปนู่น
จริงไปกับกุ้งไม่รู้ไปไหน
เสเอกก็ไปนู่น
ครับ มันเยอะเกินเกียดอยู่ เมื่อวานได้สิบห้าเที่ยวเอง
เที่ยวละกี่บาท
ไม่รู้ น่าจะได้ทั้งร้อยห้าสิบบาท รถไถเขาดันเอง
วิ่งไกลเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ไปกลับถ้าปากบ่อไปกลับร้อยเมตร
โอ้
ได้
ใกล้อยู่
มันจะปลูกทุเรียนปลูกเงาะ
อืม
ทำสวน
ช่วงนี้ขนส่งสุรินทร์ออกทุกวันเลยนะครับ จันทร์พุธศุกร์ ออก บ่อยมากเลยครับ รถผมหนึ่งคันนี่ยังไม่ได้ทะเบียนเลยนะครับ
ตอนนี้ก็รดน้ำได้
ประกอบการผมนี่รถกี่คันละห้าละ ต้องจดป้ายเหลืองแล้วครับ ทะเบียนน่าจะยังไม่มาครับวันนั้นผมไปรับรถ น่าจะอีกอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะไม่เกินนี้ครับน่าจะได้ทะเบียน อืม งานไกลช่วงนี้หายากแล้วครับ หา ไม่ได้หาง่ายนะครับงาน ปลายนวมแล้วครับช่วงนี้ ใครมีงานก็ต้องรีบหน่อยครับ ขาเดียวน่าจะสิบเอ็ด สิบสองกิโลนะครับที่นี่ สิบสองครึ่งไปกลับน่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละครับผมจำไม่ได้ แต่นี่คือออกจากบ่อก็ตรงอย่างเดียวนะครับไปเลี้ยวก็ไม่เยอะ โอ้ นี่ นี่นี่เอาอันนี้นี่ไปค้นนี่
เอาระบบ
ชอโชคเจริญทรัพย์ อืม ทุกวันนี้ไปไหนก็ยากหน่อยครับ วิ่งดิน ก็ต้องไม่มีฝุ่นนะครับ ต้องหารถน้ำประจำทีมงานแล้วครับ รถพ่วงนี้เอ้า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  ข้างทางทำไมอ่ะ หลบหลุมบ่ อ๋อ
ยังกล้อง
ไหนกล้อง กล้องหายแล้วครับตอนนี้
หาย หายหมด
อืมครับเส้นทางที่เราวิ่ง
เงียบเหงามาก
วันนี้ตอนนี้น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ แปดเก้า คันนะครับ อยู่อีกทีมหนึ่งสองคันครับ วิ่งผ่านที่เราถม ตรงนี้รวมความสูงแล้วเจ็ดไร่ครึ่งนะครับ แต่พื้นที่นี่ห้าไร่ครับ ติดถนนสวยเลย สุดยอดครับ
สวยงาม
โอเคครับ ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับ หัวลากก็ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เอาไปรักษาตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวถ่ายกันให้ดูครับ เดี๋ยวลงงานนี้ด้วยกันนี่แหละครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ